สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมบาสนะครับผม วันนี้จะมาพูดเรื่องที่ Facebook โดนปิดนะครับผม แล้วตอนนี้ก็ได้คืนมาแล้ว ก็ที่ผมเจอก็จะเป็นเกณฑ์อายุเนี่ยน้อยกว่ากฎของ Facebook นะครับผม ก็คืออายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ซึ่งตอนแรกผมไม่ได้อายุเท่านี้ครับ ผม ผมอายุ ยี่สิบสี่ แต่มีคนมาแฮกเฟซผมทำให้ผมเนี่ยอายุน้อย เขาทำให้ผมอายุอายุน้อยเพื่อที่เฟซผมจะได้โดนปิด ซึ่งวันนี้มีวิธีแก้ครับผม ผมจะมาบอกให้ เคสนี้สามารถไปใช้ได้ในกับเพื่อนๆที่หลงเปลี่ยนพปีพศของตัวเองทำให้อายุน้อย แล้ว Facebook ก็ปิดของเราไปอย่างเงี้ย สามารถแก้ได้ด้วยเคสนี้เลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผม Facebook ก็จะขึ้นขึ้นมาขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ ขึ้นมาแต่แต่จะมีตรงนี้ แต่จะมีตรงนี้นะครับขึ้นมา จะให้เราส่งเอกสารนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ส่งไปแล้วนะครับผม ในภาพนี้คือผมได้ส่งไปแล้ว พอส่งเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ส่งภายใน สามสิบ วันนี่จะโดนปิดถาวรนะครับ แต่ถ้าเราเสียดายข้อมูลที่อยู่ในเฟซเราเราสามารถดาวน์โหลดได้ตรงนี้นะครับ อ่ะ มาต่อเลยครับผม หลังจากที่เราส่งข้อมูลไปให้ Facebook แล้วนะครับผม ข้อมูลที่ส่งให้ Facebook นี้ก็จะเป็นข้อมูลบัตรประชาชน ใบขับขี่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่แสดงยืนยันตัวตนของเรา แล้วก็เห็นวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ แล้วทีนี้พอเราส่งไปปั๊บ Facebook ก็จะได้รอประมาณสัก
ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง
แล้ว Facebook ก็จะส่งกลับมาที่ทางอีเมลเราครับผม แล้ว Facebook ก็จะส่งอีเมลมาที่อีเมลของเราที่เราสมัครไว้ใน Facebook ของเรานะครับผม ซึ่งนี้ Facebook ส่งมากลับมาว่าขอบคุณที่ส่งเอกสารยืนระบุตัวตนของคุณเข้ามา ขออภัยเราไม่สามารถยืนยันข้อมูลระบุตัวตนของคุณได้ เนื่องจากรูปภาพที่ส่งมาไม่ชัดเจนพอ ซึ่งบัตรประชาชนที่ผมส่งไปตอนแรกนี่ไม่ชัดพอนะครับผม มันจะมีรูปหน้าผมอะเบอร์เบอร์ ผมก็เลยได้ส่งไปใหม่ แล้วก็ส่ง ส่งไปใหม่ ส่งทั้งใบขับขี่ทั้งบัตรประชาชนไปใหม่เลย แล้วไม่นานนะครับผม อันนี้ทุ่มห้าสิบหกนะครับ ที่ผมส่งไป Facebook ก็ได้ส่งอีเมลกลับมาครับผม ที่ช่วงเวลา ช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ บอกว่าขอบคุณที่ช่วยยืนยันข้อมูลระบุตัวตนของคุณกับเรา เราได้ปลดล็อกบัญชีของคุณแล้ว แล้วเราก็ไปลองเข้า Facebook ของเราดู แค่นี้ถ้าเฟซเราปลดล็อกแล้วก็จะสามารถเข้าเล่นได้ตามปกติเลยครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ส่งไปแล้ว แล้วยังไม่ได้ก็รอก่อนนะครับ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด วัน เอ้ย ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับผม รอไปก่อนครับผม แล้วก็คอยเช็คอีเมลดูเรื่อยๆ แค่นี้ก็จะได้ Facebook กลับคืนมาแล้วครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหานี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม ลองเอาไปแก้กันดูนะครับผม ขอให้เพื่อนๆได้ Facebook คืนทุกคนกันนะครับ สวัสดีครับ